เป็นลิเวอร์กับทาง อาร์เซนอลครับ ที่จะลุ้นแชมป์กันเหมือนเดิม เก่งจริงๆไอ้เหี้ย โค้ชแม่งเก่งชิบหายไอ้เหี้ย ลิเวอร์พูลอ่ะไออาร์เน่สล็อตอ่ะ ไออาร์เน่ คาสิโนอ่ะ ทีมมันไม่เกิดวิกฤตเลยเว้ยอย่างเช่นนักเตะเจ็บหรือว่าอะไรเงี้ยมันไม่เกิดวิกฤตยันเลยเว้ย ลิเวอร์อะนักเตะมันฟิตจัดเลย
อ่ะมาแล้ว เราจะคุยตรงนี้หรือจะไปคุยด้านในดีครับ
ตรงนี้นะครับ
อ่ะเอากันยังไงครับ
อย่างนี้เลยครับ
อ่ะโอเคขนอเชิญเลยครับ
ว่าไงครับ
ก็คุยทิ้งไว้ก่อนนัดนี้ไหมครับ
คุยว่าไงครับ
40 ใบครับ
ใช่เหรอพี่โนคุยไว้เหรอ
ก็ที่มาคุยกันไว้ว่าเดี๋ยวจบแข่งจะเล่นกันเนี่ย
อ๋อกูก็จะมาจบแข่งอ่ะไม่มาหลังวันจบเหรอ
ก็เข้ารอบชิงนะครับ
อ๋อ
ได้พักไหมล่ะก็ไม่ได้พักเนี่ย
อืมอืม
อ่ะเอากันยังไงดีครับ
ได้แชมป์ไหมครับเนี่ย
ไม่แชมป์ครับแต่ก็ไม่ได้ตกรอบเร็วขนาดนั้นอ่ะ
อ๋อ อ๋อครับ แล้วยังไงต่อครับทีนี้
ก็เล่นครับ
ตีเรื่องอะไรครับพี่โน
เรามาตกลงกันไว้ว่าจะเล่นหลังแข่งไหมฮะ
ไม่แล้วเรื่องอะไรอ่ะมีปัญหากันเรื่องอะไร
ไม่ต้องมีปัญหาหรอกครับแค่ตกลงกันไปแล้วว่าจะเล่นครับ
คุยกับพี่โนครับคุยกับพี่โนครับคุยกับพี่โนครับ
พี่โน พี่โนครับหมายถึงคุยกับพี่โนครับไม่ได้คุยด้วยเลยครับ อะไรครับนี่ เป็นไรนี่
เปล่าครับคุยกับพี่โนครับ เป็นไรหรือเปล่าครับ
เอาแล้วตอบกันทำไมเนี่ยเอ้า
อ่ะใจเย็นใจเย็นใจเย็น
งงเหมือนกัน <coughs> พี่โนว่าไงครับ ไม่ต้องไปถามเกี่ยวกับปัญหาหรือว่าอะไรหรอกครับพี่โนเราคุยไปแล้วว่าให้มัน เกิดไปเถอะ
อ่ะเอายังไง
เอาผมถามปัญหาตีกันเรื่องอะไรอะพี่โน
เรามีประเด็นอะไรกับเขาล่ะ
ไม่รู้ผมไม่รู้ไงพี่ลงบันทึกอะไรไว้อะ
ได้ครับเปลี่ยนชื่อแล้วเดี๋ยวครับ
มันเป็นการคุยตกลงกันตอนนั้นไง
ไม่ปกติพี่จะลงบันทึกไว้นี่ว่าตีกันเรื่องอะไรพี่ต้องลงรายละเอียดไว้นี่
ก็เอาง่ายๆคือเราจะให้พี่เอา หลักฐานในส่วนของเจ้าหน้าที่ใช่ไหม
ใช่ก็ผมจะถามว่าตีกันเรื่องอะไรไงใช่ใช่ใช่
มันไม่มีหลักฐานหรอก
อ้าวงั้นก็ไม่ได้ตีอะเด็
มัน เป็นการตกลงที่เราตกลงกันตอนนั้นตอนนั้น
เอาหลักฐานไม่มีอ่ะ
ก็คือง่ายๆเราจะไม่เล่นว่างั้น
ใช่ครับ
<laughs> ตลกเว้ย <coughs>
ขำดิ
ฮ่า
การพูดคุยตรงนี้มันมีผลทุกอย่างนะเรามาระวังกันด้วยนะครับ
ไม่อยากระวังเลยครับได้หมดอ่ะ
อ่ะ BBC กับจันทร์คารยังมีอะไรติดใจติดแผลติดอะไรกันไหมครับ
ผมมีครับพี่โน
ไม่ติดครับแล้วก็ไม่อยู่ด้วยครับ
ผมมีครับ ไม่อยู่ก็ออก
ออกอยู่แล้วครับไม่ต้องห่วง
ไม่พี่โนหมายถึงพี่โนพี่โนจะอยู่ไหมครับพี่
อ่ะโอเคโอเค
ออกจากทีซีอยู่แล้วครับไม่ต้องห่วง
ยังอยู่เนาะ อยู่แล้วครับพี่โนยังอยู่แล้ว
อ่ะโอเค งั้นก็มีเท่านี้เนาะ
โอเคครับ
แล้วเมื่อกี้บอกว่าจะออกจากทีซีด้วยใช่ไหมครับ
ออกจากทีซีตรงนี้นะครับ
วาย
ผมไม่ได้อยู่ตรงนี้ผมได้ไปที่อื่นเนี่ย
วาย
ก็เดี๋ยวก็คือว่าจะไม่ได้อยู่ภายใต้ทีซีถูกต้องไหมครับ
อะไรอ่ะอันนี้คืออะไร
ก็ไม่รู้ <laughs> เพราะคุณพูดมาเมื่อกี้ผมก็ถามเฉย
โอ้ยอุ้ย
โอเคงั้นไม่มีอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับโอเคไหมครับ
ๆอ่ะโอเคเรียบร้อยครับ
โอเคครับขอบคุณครับ
ครับแยกย้ายได้เลยครับ ครับ
โอ้โหเมื่อกี้ไม่มีใครขำด้วยเลย
เออ ไม่น่ารักเลย
อยู่แล้วพี่ควรจะไป โอเคเนี่ย
คำพูดคำจาไอ้เหี้ย อ่ะอ่ะตามนั้นเนาะ
ตามนั้นยังไงพี่ ไม่เข้าใจ เพราะพี่โนก็อยู่นะตอนคุยตกลงกันอะ
ใช่ น่าจะไม่เอาอะไรแล้ว
นั่นแหละหมายถึงแต่มันไม่ยุบไงมันไม่ยุบไง
อืมใช่ใช่เมื่อกี้ก็ถามแล้วว่าเขาบอกว่า จะออกจากซีซีก็เมื่อกี้ก็ถามความสมัครใจเขาว่าจะให้เขายืนยันเขาก็ไม่ได้ยืนยันนะว่าจะออก
อืม แต่มันไม่ยุบไงประเด็นอะ
เขายังไม่ได้แจ้งยุบไปเซ
ตามนั้นไม่ได้ดิพี่เราตกลงกันแล้วก่อนที่จะ แข่งอะ ว่าเราจะมี story กัน งั้นพี่ก็ไปรวบรวมหลักฐานมาได้ไหมล่ะ มันหาหลักฐานนี่
อืมอืมอืม
พี่ก็ไปหาสำนวนมาสิว่าเราคุยกันจริงๆอ่ะ พี่ลองไปดูก็ได้ครับ
ไอ้คุยอะมันคุยมันก็ยอมรับว่าคุยแต่มันคุยว่าเล่นเรื่องอะไรมันจะมาเอาข้อระเบียบของทีซีมาเล่นไง
อ่าเข้าใจแต่ว่าเราคุยตกลงกันแล้วไงพี่มันไม่มีข้อระเบียบอยู่แล้วพี่ในเมื่อเราตกลงกันทั้งสองฝ่ายแล้วพี่ก็แค่ไปหาหลักฐาน วันนั้นมา ว่าเราตกลงกันจริงๆตกลงกันทั้งสองฝ่ายต่อหน้าทีซีด้วย
อืม
แชท BBC นี่เขารอบไหนวะ
เพราะว่าทางฝั่งอย่างงานก็ต้องถ้ามีหลักฐานก็ส่งยื่นมาด้วยก็ได้จะได้ประกอบร่วม
หลักฐานแบบไหนโอ้พี่ผมไม่มีหรอกหลักฐานอะมีแต่แบบมีคนไว้นานแล้วอะมันได้ใช้ได้ไหมล่ะอันนั้นอะ
ไม่พี่ก็ต้องดูในห้องทำงาน
หลักฐานนอกมันใช้ไม่ได้นี่ใช่ไหมล่ะ
เพราะตอนนี้มันยิงมาตรงที่ห้องทำงานพี่แค่นั้นเอง
อือหือ
ก็เดี๋ยวจะพยายามตรวจเช็คดูให้ ทุกด้านเลยแล้วกัน
พี่ไปดูก็ได้ครับ
โอเคได้ครับ
ตอนนั้นพี่ขอบคุณมากครับ
ครับผม
ไป
เดี๋ยว
เต๋ไปเต๋ ไปขุดอาดานพี่
ไปปะ
ที่ไหนวะ
ทำออฟทำออฟอาวุธทำออฟอาวุธทำออฟอาวุธ
ไม่สล็อตว่างสองว่างสาม
มันแม่งมันเนี่ย
มันเสริมออฟอาวุธมาใหม่พี่
จริงครับลุง
ลูกเลิฟ
รอหมาแตะข้างนอกอยู่เว้ยจะมีไหมนะโพสต์เฟซ
ว่าต้องใช้คำว่า
ไงวะ
หนูอ่ะต้องพูดคำนี้
คิดถึงกันเลยแต่ลุงอยู่
ไม่มีอยู่แล้วลุง
เออไม่เป็นไร ไอ้กี้
โคตรด่าใครสักครั้ง
บึมบัมกันหน่อยดีกว่า อยากบึมบัมอ่ะอยาก
เข้ารอบอะไรวะทุกคน
โอ้ เอายังเอา
ไม่เข้า
เว้ยกูจะบอกให้นะไอ้เหี้ยมันเอาเอแซมาเล่นให้อ่ะถ้าเล่นเองอ่ะโอ้ ไอ้เหี้ย
เอาไม่รู้ว่าจำไม่ได้ BBC เข้ารอบอะไร
ตามมาแล้ว
เวยถามมาได้ไอ้เหี้ยแล้วแชมป์ป่ะครับอ่ะกูไม่ได้ตกรอบนี่สัตว์
10 บาท
ไอ้เหี้ย
หงุดหงิดจริงเห็นหน้าเมืองแล้ว
ก็มันยังได้ที่สองไอ้สัตว์
แก๊งมันกากขนาดนี้ต้องให้ไม่ปัญญาเล่นเองอ่ะต้องให้คนอื่นเล่น
อยู่แล้วไอ้เหี้ยก็ไม่ไหวไงสัตว์
แก๊ง
มันจะไหวยังไงอ่ะ
เหี้ยเทปซ่า
เว้ยมันจะไหว
เป็นยังไงไม่รู้แต่อย่างน้อย
เหี้ย
เป็นยังไงไม่รู้แต่อย่างน้อยกูที่สองเว้ยไอ้เหี้ย
เออ
ห่วย มานั่งไอ้เหี้ยกากจัด
ไอ้เหี้ยแตะที่สองอ่ะมึงว่าไงวะไอ้เหี้ยหลุดจัดในสัตว์
แก๊งหัวควายจัดไม่มีปัญญาเล่นให้คนอื่นเล่นแทน
ตะเนิร์ดตะเนิร์ดหน้าบ้าน
มือต้องขนาดไหนอ่ะก็คิดดูอ่ะ
งั้นเถียงได้นะบอกนะเถียงได้นะมาเถียงได้นะมาเถียงกับเราได้นะ
ที่โหลแซะที่สองไอ้สัตว์หลุดจัด
อย่างเสี่ยวครับลุงอยู่มานั่งแซะเฉยคุยทั้งที่แม่งอย่างกากไอ้เหี้ยเล่นเองก็ไม่ได้เล่นไอ้ควายเสี่ยวจัด
อีกก็ถูกอีกน้องชาย
มันมีความภาคภูมิใจในตัวเองบ้างไหมวะ
เฮ้ยเอาว่ะ
พี่ไอ้นี่วับมาได้อีกนะอีเวนต์อ่ะ อีกสองคนอีกสองคนสามคนนะพี่ สี่ F4 ครับอันสุดท้าย
วาเลนยังเล่นด้วยตัวเองเลยเหี้ยวาเลนอ่ะ
เฮ้ยไปทำไม่ได้
ได้อีกนะครับมาได้อีกนะ
น็อตดึก
มึงโละบ้านมาให้กูเลยไงไอ้เต๋ย
อันนี้แค่ส่วนหนึ่งตอนนี้ยังเหลือเยอะเลย
โอ้ยสวยสวยเติบโต
เต๋ยพี่เต๋ยแล้วผมอ่ะ
คิวชื่ออะไรพี่